สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับมือถือรุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้ก็ผ่านกสทช แล้ว แล้วก็เตรียมจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้แหละ ก็คือ POCO เอฟ หก Pro นะครับ POCO F Series เนี่ยจริงๆมันคือซีรีส์เรือธงของทาง POCO ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเอาสเปคเรือธงปีที่แล้วนะครับมาใส่ในมือถือระดับกลางปีนี้แหละ ขายในราคาแบบหมื่นกลางๆนะครับ สเปคแน่นอน Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ ใครชอบเล่นเกมตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ โดยล่าสุดเองนะครับ มีรายงานจาก จี เอส เอ็ม Arena จริงๆ เขาก็ไปอิงข้อมูลจากทางประเทศไทยของเรานั่นแหละ ก็คือเว็บไซต์ของทางกสทช นะครับ ว่า POCO เอฟ หก Pro มันผ่านการรับรองจากทางกสทช เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย POCO เอฟ หก Pro ในเรื่องของตัวสเปค เรื่องของตัวดีไซน์เอง แม้ว่าตัวดีไซน์ของมันเนี่ยอาจจะยังไม่ final นะครับ แต่เราสามารถรู้สเปค แล้วก็ดีไซน์ของมันได้จากการเข้าไปดูสเปคของมือถือรุ่นนี้นะครับ ก็คือ Redmi เค เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ Redmi เค เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นมือถือภายใต้เครือของทาง Xiaomi ที่วางจำหน่ายเฉพาะในประเทศจีน แล้วก็อาจจะในบางประเทศแต่แน่ๆแต่ว่าแน่นอนในไทยไม่มานะครับ เค เจ็ดสิบ เนี่ย Redmi K Series เนี่ยมันจะวางจำหน่ายในไทย แล้วก็ใน Southeast Asia ในชื่อของ POCO F Series นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าให้ผมเดานะ ตัว POCO เอฟ หก Pro นะครับ ดีไซน์มันจะมาแบบนี้เลยแหละ ก็คือจะเป็นกล้องวางลักษณะวงเป็นเหมือนวงกล้องเนี่ยสี่วงด้วยกัน แต่จริงๆเป็นกล้อง สาม ตัวนะครับ แล้วก็โมดูลกล้องใหญ่ๆ เปลี่ยนโลโก้ Redmi ให้เป็น POCO ซะอาจจะมีการดีไซน์เรื่องของฝาหลังให้มันดูมีเอกลักษณ์ของทาง POCO เน้นสีสันของทาง POCO ที่เป็นสีดำกับสีเหลืองลงไปนะครับ แล้วมันก็จะวางจำหน่ายในชื่อของ POCO เอฟ หก Pro นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ Redmi เค เจ็ดสิบ หรือว่า POCO เอฟ หก Pro เนี่ยสเปคมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มดูเลย อันนี้ผมแปลผมใช้ตัว Translate นะครับ แปลภาษาจากหน้าเว็บภาษาจีนเนี่ยเป็นอังกฤษมันจะแปลกๆหน่อยเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับ เรื่องของตัวชิปเซตเองนะครับ เขาบอกว่าจะใช้ Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ คือ Snapdragon แปด Second Generation นะครับ ซึ่งชิปตัวนี้ โอ้โห ใช้งานในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ผมว่าเหลือๆ สบายๆ นะครับ เล่นทุกเกมแบบปรับสุดได้สบายแน่นอนนะครับ หลายๆเกมก็ปรับแต่งมาจนรองรับตัว Snapdragon แปด Gen สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Xiaomi HyperOS นะครับ ที่เป็น Based on Android สิบสี่ แล้วก็แน่นอนว่าพอเป็น POCO เอฟ หก Pro ที่ขายในไทยก็คือมาพร้อมกับ Google Service นะครับ ใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบแน่นอนนะครับ ในเรื่องของตัวกล้องเองนะครับ ปกติ POCO F Series เนี่ย กล้องอาจจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่มากนักนะครับ แต่ว่าพอเป็น เอฟ หก Pro จริงๆมันก็ถือว่าเป็นกล้องที่พอที่จะใช้งานได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ รอบนี้เขาบอกว่ามันจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อย่างตัว Light Fusion แปดร้อย นะครับ ซึ่งเซนเซอร์ตัวนี้มันเป็นซีรีส์ที่รองลงมาจาก Xiaomi สิบสี่ เลยนะ เพราะ Xiaomi สิบสี่ มันใช้ Light Fusion เก้าร้อย ใช่ไหม ตัวนี้มันใช้ Light Fusion แปดร้อย นะครับ เป็นเซนเซอร์ที่ Xiaomi พัฒนาขึ้นมาเองเลยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะ ในเรื่องตัวแบตเตอรี่เองนะครับ POCO เอฟ หก Pro มาพร้อมกับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Hyper Charge เลยนะ ก็ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็เรื่องของ แรมกับ ROM นะครับ เขาบอกว่าตามสเปคของ Redmi เค เจ็ดสิบ เนี่ย มันมาพร้อมกับ แรมสูงสุด สิบหก กิก แล้วก็ ROM สูงสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นมือถือที่จัดเต็มในเรื่องของสเปคแบบสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะ เราเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะครับ ในการโปรโมท Redmi เค เจ็ดสิบ เองนะครับ ทาง Xiaomi เขาบอกว่ามันจะแบบใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งอาจจะมีผลในเรื่องของการเล่นเกม ในเรื่องของการปรับแต่งภาพต่างๆ อันเนี้ยรับรองว่ามีให้ใช้งานกันแน่นอน พวกลบภาพ ลบภาพคนออกจากภาพที่เราถ่ายวันนี้น่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขาชูในเรื่องของคะแนน AnTuTu นะครับ ว่า Snapdragon แปด Gen สอง ที่อยู่ใน POCO เอฟ หก Pro เนี่ย ชิป สี่ นาโนเมตรตัวนี้นะครับ เมื่อรัน AnTuTu ออกมาได้คะแนนสูงถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนคะแนนเลยนะครับ ก็คิดซะว่าถ้าเป็น Snapdragon แปด Gen สาม ประมาณ สอง ล้านใช่ไหมตัวนี้ก็ล้านเจ็ดถือว่าประสิทธิภาพไม่ได้หนีกันมาก แล้วผมว่าผมแล้วผมก็เชื่อว่ามันเล่นเกมได้ทุกเกมจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ ใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ก็แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์เนาะ แล้วก็มีแผ่น Vapor Chamber ขนาดใหญ่นะครับ มีแผ่นระบายความร้อนขนาดใหญ่ที่มันแปลออกมาเนี่ยชื่อว่า Ice Loop นะครับ ซึ่งมาดูอีกทีนึงว่าเวลาที่มันใช้ trademark ของทาง Poco มันใช้ชื่อว่าอะไร แต่แน่นอนว่ามีระบบระบายความร้อนแยกต่างหาก ซึ่งน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ เรื่องระบบปฏิบัติการก็บอกไปแล้วนะครับ เป็น Xiaomi HyperOS นะครับ ก็ based on Android สิบสี่ นะครับ มีการใช้งาน เอ ไอ ต่างๆ ในการช่วยทำงานในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือนะครับเนี่ย มีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับจูนตัว ซี พี ยู นะครับในการเล่นเกม เขาบอกว่าเล่นเกม Honor of King หรือว่าเกมที่เป็นคู่แฝด อาร์ โอ วี เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแบบ smooth smooth เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวหน้าจอของ POCO เอฟ หก Pro นะครับจะเป็นหน้าจอความละเอียดสูงถึง สอง เค ด้วยนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ เอ ไอ ในการ render ภาพนะครับให้มันมีความคมเทียบเท่ากับ สอง เค รวมถึงการ render เกมต่างๆ ได้ด้วยอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะ ต้องมาลองดูว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นแล้วมันจะได้ frame rate ที่ต่อเนื่องหรือเปล่าในการที่มัน render ภาพให้มันมีความละเอียดสูงมากกว่า Full เอช ดี หรือว่าภาพที่มันสูงกว่ามือถือปกติทั่วไปในท้องตลาดนะครับในเรื่องของตัวหน้าจอก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้จอเหมือน Xiaomi จะเป็นจอที่ทำเองด้วยนะครับ ซึ่งจอทำเองตัวนี้มันถูกใช้ใน Xiaomi สิบสี่ แล้วก็ตัว Xiaomi สิบสี่ Ultra ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้จอความละเอียดสูงนะ สอง เค เลยทีเดียวนะครับอ่าใช่เป็นจอ Xiaomi ซี แปด ตัวนี้เป็นตัวที่ Xiaomi ทำเองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความสูงสุดของ Peak Brightness คือ สี่พัน nit นะครับ เฉพาะในหมวดพวกแบบ เอช ดี อาร์ ต่างๆ ก็น่าจะแสดงผลได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวหน้าจอของ POCO เอฟ หก Pro หรือว่า Redmi เค เจ็ดสิบ นะครับ ในส่วนของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ เซนเซอร์หลักเนี่ยเป็น Light Fusion ตัว แปดร้อย นะครับ ก็ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เซนเซอร์เนี่ยขนาด หนึ่งทับหนึ่งจุดห้าห้า นิ้วนะครับ f-stop ที่ หนึ่งจุดหก ถือว่าโอเคเลยนะครับ มี โอ ไอ เอส มาให้สำหรับตัวเซนเซอร์หลักนะครับ มีกล้อง Ultra Wide มาให้ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ สอง ล้านพิกเซลที่เป็นกล้อง Macro Camera นะครับ ถือว่าสเปคกล้องทำออกมาโอเคเลยนะสำหรับมือถือที่บอกว่าเน้นประสิทธิภาพ เน้นเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลักนะครับ ในโหมดของการถ่ายภาพต่างๆ ก็อันนี้ตัว Redmi เค เจ็ดสิบ มันก็มีแต่ผมเดาว่าตัว POCO เอฟ หก Pro ก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับ เรื่องของตัวการถ่ายภาพแบบรวดเร็วนะครับ Zero Delay ในการถ่ายภาพก็มี แล้วก็เรื่องของโหมด Spot Capture อันนี้น่าใช้ เอ ไอ ช่วยในการถ่ายภาพค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันต้องใช้พลังในการประมวลผลค่อนข้างเยอะในการจับภาพณโมเมนต์นั้นๆนะครับ โอ้แล้วก็สำคัญคือถ่ายไฟล์ RAW ได้อีกด้วยนะครับนี่ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับมือถือที่ออกตัวว่าไม่ได้เน้นเรื่องกล้องนะครับ แต่ว่าเรื่องของ กล้องมันเนี่ยดูจากที่เขาโปรโมทมา ผมว่าก็น่าจะใช้ได้เลย แล้วก็น่าจะเป็นการ ยกระดับนะครับจาก Poco F Series รุ่นก่อนๆที่ปกติแล้วกล้องไม่ใช่เรื่องหลัก แต่ผมว่าตัวเนี้ยกล้องน่าจะดูโอเคขึ้นแล้วนะครับ แบตเตอรี่กับชาร์จเร็วอย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ชาร์จเร็วแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แล้วก็เขาเคลมนะครับว่ามันสามารถชาร์จ เพียง สิบแปด นาทีเนี่ย น่าจะได้แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้เพียงพอตลอดทั้งวันแน่นอน แล้วก็มาพร้อมกับพวกระบบ smart charge ต่างๆ มีการใช้ชิปควบคุมการชาร์จนะครับ ป้องกันเรื่องของอุณหภูมิที่มันสูงขึ้น ป้องกันในเรื่องอันตรายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นจากตัวเครื่องด้วยนะครับ โดยรวมสำหรับผมนะ POCO เอฟ หก Pro เป็นหนึ่งตัวที่น่ารอนะครับสำหรับใครที่มีงบจำกัดนะครับ แล้วก็อยากได้มือถือแรงๆ เน้นเล่นเกม POCO เอฟ หก Pro น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับราคาของรุ่นที่แล้วเนี่ย อย่าง POCO เอฟ ห้า Pro นะครับ มันเปิดตัวมา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ ผมว่า เอฟ หก Pro ก็น่าจะราคาไม่ต่างกันมาก ในตัวเริ่มต้นอาจจะประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ตัวท็อป หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่เกิน สองหมื่น บาท ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ POCO เอฟ หก Pro ที่เตรียมจะเข้าไทยเร็วนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไป ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ